<laughs>
ไปกัน
อันนี้ไปคนเดียวนี่ไปคนเดียวบาย <laughs> มาเที่ยวไหนคะ เที่ยวที่ไหนคะเนี่ย
เที่ยว
อยู่ที่ไหนคะ
ที่เที่ยวค่ะ
อยู่ที่เที่ยวเหรอคะ อยู่ที่บิ๊กอะไรคะ
ที่ติ๊ก ตา
เอ้ย BigC ค่ะ
ดีค่ะ
มาซื้ออะไรคะ ซื้อนมค่ะ
เจ๊นมค่ะ
นมหมดค่ะ
นมหมดค่ะ
ใช่ค่ะ อ้าว bye bye เย้ <laughs> นี่ไปคนเดียวเลยนะ ไปคนเดียวเลยนะ
ได้ค่ะ
bye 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 อ้าว อันไหนนมของนี้คะ
น้องนี้
เลือกเลย
บัว
นมบัวแดง เอารสอะไรดีคะ รสอะไร รสอะไร เอาแบบไหนคะ เอาแบบไหนคะ สีนี้ยังเหลืออยู่ รสจืดยังเหลืออยู่ นี่จะเอารสหวานไหมคะ
เอาบัว
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วช็อกโกแลตไหมคะ
ค่ะ
เอาสตรอเบอรี่ไหมคะ
ค่ะ
เอาหมดทุกรสเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
ลูกค้ารายนี้
ลูกค้ารายนี้เหมาหมดเลย ไป เดี๋ยวไปชิมที่บ้านว่ารสไหนอร่อยที่สุดนะคะ นี่รีวิวได้ไหมคะ
รีวิวได้
รีวิวได้ บอกได้ไหมว่าชอบรสไหน
ชอบรถนะ นี่ไปคนเดียวเลยนะ
ไปคนเดียวเลยนะ ไหนกล้วยกล้วย อยู่ไหนกล้วย
กล้วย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 
นี่ไง แต่ว่ามันเยอะไปอ่ะ ไปซื้อเซเว่นดีกว่าทีละน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้กินไม่ทันอ่ะ นี่อยากกินผลไม้อะไรไหมคะ
กินผลไม้
อยากกินอะไรไหมคะ
กินผลไม้อ่ะ
กินผลไม้อะไร กินแคนตาลูปไหมคะ
เราจะรู้ป่ะ
ไปหาก่อนนะ เอาองุ่นไหมคะ
เอาค่ะ
เอาองุ่น
เอาค่ะ
เอาสีอะไร
ทีนี้
สีเขียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลย
กินเถอะ
ได้อะไรมาคะ
ได้
องุ่นสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
องุ่นสีเขียวของโปรดของนี้ค่ะ ไม่มีเมล็ด
ไม่มีเล็ก
ใช่ค่ะ เก็บก่อน
เล็กด้วย
มีอันเล็กด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เล็ก
ถูกใจเลยใช่ไหมคะ ไม่ยอมใส่ตะกร้าเลยอ่ะ ไม่ยอมใส่รถเข็นเลยอ่ะ
ถือไว้อ่ะ
ถือไว้เหรอคะ งั้นเราไปเลือกขนมปังกันนะคะ เอาขนมปังแบบไหนดีคะ เอาแบบนี้ไหม เป็นขนมปังนมฮอกไกโด เป็นนมฮอกไกโดที่ญี่ปุ่นไงคะ
ไป
โอเคนะคะ
วาง
ทำไมอันนี้ยอมใส่ตะกร้าคะ แล้วทำไมองุ่นไม่ยอมวางอะคะ
เอา
เอาองุ่นวางด้วยได้ไหมคะ
อันนี้คือ
ถือไว้อะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขนมปังแบบนี้เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอานะคะ
วาง
ขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> โยเกิร์ตไหมคะ ลองดูซิมีถ้วยเล็กของเด็กหรือเปล่า ยังคงถือองุ่นอยู่นะคะ ไม่ยอมวางเลย นี่ไง ของเด็กเป็นมิกกี้เมาส์ เอารสอะไรดีคะ
เอาตัวสีแดง
รสสีแดง รสสตรอเบอรี่นะคะ
ใช่
หรือเจ้าแบบรวมหลายๆรสเอาไหมคะ
เอานี้
เอาอันไหนคะ
อันนี้
เอาอันนี้นะคะ
เธอ
เอ๊ะ
วางไว้
อ้าว องุ่นวางไหม
อันนี้วางไว้
เอาอันนี้วางไว้อย่างเดียว อะไรนะคะ
นี่จะเป็นหน่วยนี้เนี่ย
นี่จะกินหมดไหมเนี่ย ซื้อเยอะแยะไปหมดเลย
ยายจะหมดไหมเนี่ย
จะกินหมดไหมอะคะ ต้องกินให้หมดนะ ซื้อไปแล้วเข้าใจไหมคะ
ใจค่ะ
ค่ะ
นี่อยากกิน
นี่ไปแหวกกินเลยเหรอคะ ต้องเอาไปล้างก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกินค่ะ ยังกินไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมคะ
ดึงออกก่อน
ดึงออกยังไม่ได้ ต้องไปคิดเงินก่อนค่ะ เอาออกมายังกินไม่ได้นะคะ ต้องเอาไปล้างก่อน เก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บไว้นะ เข้าใจไหมคะ หล่นไปเลย ทำดีๆสิคะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เดี๋ยวมันหล่นหมดนะ
ไม่ไหวเลย